สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel กระแตน้อยก็จะพามากินยำปูม้าพี่น้อง มีเอาแบบดิบกับแบบสุก
ปูม้ากับหอยนางรม ปูม้า
หอยนางมีหอยนางรมมาพร้อมค่ะ
<laughs> ปูม้าครับ
หอยนางรมโตใหญ่ๆเบิ่ง โต โอ้ โตใหญ่ๆเลยอ้าว มีน้ำจิ้มมาให้เพิ่นพร้อมเพิ่นว่าย้านมันบ่จั๊วจ๊าดกระแตน้อยเอาแบบส่ำพอดีกินได้ ใส่น้ำจิ้มแบบเผ็ดให้เพิ่น เอามาแซ่บๆนำกันค่ะ
ผักกะสิมีผักกันถิน ผักกันถินผัก กาด อ่ะครับมาแซ่บๆนำกันครับ ขลุยเด้อนี่
ผักกระถินแล้วก็ผักสลัด
ขลุยเด้อ
<laughs> มื้อนี้ขาดผักกาดบ่มีผักกาดค่ะ <laughs> โอ้กระแตน้อยใส่มือเด้อค่ะ กะปู ลองเบิ่งแต่ว่าเอาแบบสุก อันนี้ ใส่พริกเผาพี่น้อง ใส่พริกเผามาพร้อม
นี่ครับของแท้
เนื้อหวานอยู่แต่ละ <laughs>
<laughs> ตัวนี้ครับ
เอาแบบลวก
หวานหวานเออมีแก้มครับ <laughs> ของแท้
ลองเอาอัน หอยนางรม เป็นตัว หอยนางรมแต่ใส่พริกเผาพี่น้องบ่ได้ ได้น้อยบ่ได้ใส่ในถ้วย นี่ ตัวใหญ่ๆแบบมันหวาน กินกับยอดกฐินหวานเข้ากันครับ
อันนี้
เอาแบบใด
อ๋อแบบนี้แหละ <laughs>
ว่า แบบดิบๆแต่น้อยเอาแบบ สุกดอก โอ้ ขาคือเป็นตาอันนั้นฮะ เอาออกก่อน
ลองเหมือนกัน สีคมๆอำลำ
เอาขาใหญ่ปะ เป็นจั่งใด
<laughs> ขากระปูมัน
ขากระปู ขากระปู
<laughs>
โอ้
อืม
ดูดได้อยู่ตั่วล่ะ
ได้อยู่บ่ <laughs>
เห็นขากรอบๆนะ ลองกินเบิ่ง แต่อาจจะกินยาก กินทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ได้ตั่ว
ปูม้ากินยากจังหน่อยครับหอยนางรมง่าย
บ่ได้กัดบ่
<laughs> บ่ได้กัดยาก
ยำละลายหวาน หวานต่วยๆ ยอดผักกระถินก็ได้บ่หลาย
ยอดผักกระถินหายากครับน้อง โอ้โหปกเหล็กหยังเนาะดังปกเหล็กนี่เนาะ ที่เอาลงแจ่วนี่โอ้ย
หาขาใหญ่ออกก่อน <laughs> แต่น้อยนี่เอาแบบสุกดอก
แบบดิบกับหวานเนี่ย เอาเนาะ มื้อนี้นั่งอยู่ข้างบ่อหอยมื้อนี้ <laughs> สั่งหอย สั่งหอยคั้นสระ
โอ้ย ตัวนี้
ตัวใหญ่เลย
ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาด เออ
หอยนางรม
หอยนางรม หอยนางรม
<laughs> นี่มันกะปู
ยำแบบใด ยำรวมมิตรมาเลย
กระปูครับ โอ้ยเอากาบมันออกก่อนครับ <laughs> โอ้
ผิดแต่ผักกระถินได้บ่หลายเนาะ
โอ้ได้หลายให้อยู่มันทินบ่ค่อยมีเนาะ ไปหาแล้วบ่มี
มาดูแล้ว หักมาดูค่ะ ขึ้นอยู่
เนาะ นี่
เนี่ยนี่หอยนางรม มันตัวหนึ่ง
เนี่ย
แบบดิบ
อ๋อ
กระปูกระปู หักนี่ออกก่อน ตุ้ยเอาหอมพร้อม ใส่กับสลัดอ่อนๆ บ่จวดต้องได้ใส่น้ำจิ้มพร้อมเนาะ ถ้าเอาจวดหลายก็แต่น้อยก็กินนำบ่ได้
มื้อนี้มาแพ็คคู่นะครับมื้อนี้ เมื่อวานบินเดียว เอาตัวนี้ก่อนนะ อ๋อ ครับ ขากระปู อ๋อ
หักขา
เป็นบ่ถนัด
หักขาออกดูดนะ
มันเป็นบ่ถนัดเนาะ
น้ำพริกที่กระเด็น สดหอมใส่
เนาะ มีวันสดต้องข่อย
บ่ สดนี่แล้ว
อืม
หอม หื้น <laughs> หินขึ้นดังเลย
หอมบ่
หอม หัวหอม หัวหอม หอมหัวแดง โอ้
เนาะก็ บักนาว เพิ่นบัก นี่ต้องลุยจั่งซี้
มื้อนี้อากาศคงที่ บ่ลม เดี๋ยวมานั่งอยู่ข้างบ่อหอย โอ้ คือทรงเป็นตาจับยากเลย <laughs>
อ่ะเจ้าตัวนี้โอ้โห หอยนางรมเอาอยู่บ่
เอามา
บ่ นี่
หักงี้มันออก กินตอนนี้ บ่ตุ้ยเอาบ่เนี่ย
ให้ลองสดดู ที่ออกที่เปรี้ยวๆเนาะ ตัวอยู่ในถ้วยบ่แหละ เอาอยู่บ่ผักกาดนี่ เอาอยู่บ่นี่ อ่ะ
ผักสลัด
ผักสลัดด้วย <laughs> หลงหลงครับหลง
มื้อนี้ก็จั่งบ่ได้เอาผักกาดมาเนาะ <laughs>
<laughs> หลงครับหลง อ่ะ เอาจักคำด้วยนะ โอ้คุณเปลือกใส่เปลือกบักนาวนะฮะ เอาใส่นำกันข้างนอกเปลือกบักนาว
อืม หักขาปู
<chuckles>
หักขาปูกระดูดออกตลอด
อืม <chuckles> ฟังเสียง
อืม <laughs> คือบ่เอาหอยนางรมนี่
อ้อเอาไหม ฮะให้เจ้า <chuckles>
อ้าว
อ้อ โอ้แซ่บอยู่นะครับมื้อนี้หอยนางรมยำหอยนางรมกับปูม้าครับมื้อนี้โอ้แซ่บครับมื้อนี้ฝีมือน้องกระแตครับ
กระแตน้อยขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม มื้อนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อน
ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ